สวัสดีครับผมอยู่กับอาร์ตริมเลนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาชมคาวาซากิ Ninja สี่ร้อยนะครับอันนี้เป็นตัว เอช จี นะครับ กุญแจระบบ keyless นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาชมรอบคันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่ออาคาปลายดาบมานะครับผม แล้วเราจากข้างหลังไปนะครับผม ครับข้างหน้าก็จะเป็นเดิมๆนะครับผมคันนี้มีกระจก winglet มาให้นะครับ ชิลสโมกนะครับผม สวยๆเลย ยางหน้าหลังเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับผม เดี๋ยวไปชมฝั่งซ้ายกันดีกว่า ฝั่งซ้ายก็เดิมๆนะครับผม ไร้รอยครับผม โซ่สเตอร์เดี๋ยวน้องอาร์มขัดให้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับ เรามาดูหน้าไมล์กันนะผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน กิโลนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่า อันนี้เป็นเสียงคร่าวๆเดินเบานะครับเดี๋ยวเราจะให้ฟังประมาณสัก สองพัน รอบถึง สามพัน รอบ สี่พัน รอบนะครับ เครื่องเครื่องเย็นนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะแจ้งใต้คอมเมนต์นะครับก่อนออกเราก็สวิตเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ สำหรับใครที่สนใจติดต่อเซลล์ออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับผม อาริมเลสวัสดีครับ